โอเคครู เริ่ม record แล้วนะครับ วันนี้เราจะเอาความรู้ที่เรียนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทั้ง บวกลบคูณหารเวลาใช่ไหม มาใช้ในโจทย์ปัญหาแล้วนะครับ มาดูกันนะ อ่ะ ข้อแรกนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครูเอาโจทย์ข้อนี้มานะครับ สมศรีออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร เวลา 9:30 น.ถึงกำแพงเพชรเวลา 12:20 น.สมศรีใช้เวลาเดินทางเท่าใดนะครับอ่ะ พวกเราที่อยู่กันคิดว่าข้อนี้ใช้เครื่องหมายอะไรลูก บวกลบคูณหาร ตอบมาได้ผิดถูกไม่ว่ากัน ลองดูโจทย์อีกรอบหนึ่งนะครับ บวกลบคูณหาร
ลบครับครู
มีคนว่าลบ คนอื่นว่าไงลูก ตอบมาได้เลยผิดถูกไม่ว่า
ลบ
โอเค ส่วนใหญ่คิดว่าลบนะครับ มาดูกัน ขั้นตอนแรกเราทำเหมือนกับที่เราทำตอนที่ไม่มีโจทย์ปัญหาเลยนะ ก็คือเขียนที่ทำนะครับ แล้วก็ขึ้นหัว หน่วยไว้ข้างบนนะครับ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของชั่วโมงกับนาทีถูกไหม เป็นเรื่องของเวลานี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เขียนโจทย์มา ซึ่งข้อนี้นะครับเป็นการลบ นะครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลบ เราต้องเอาเลขมากหรือเลขน้อยขึ้นก่อน 9 หรือ 12 ขึ้นก่อนลูก
12
ต้องเอา 12 ขึ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนอันหลังขึ้นก่อนนะ นี่สมศรีออกเดินทางถึงกำแพงเพชร ขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าเลขเยอะขึ้นก่อนนะ 12 ชั่วโมง 20 นาที ถูกไหม ต่อไปเราก็ค่อยเอา ท่อนแรกมานะครับ เดี๋ยวนะ โอ้ยอันนี้ครูตัด เดี๋ยวค่อยอธิบาย อ้าว กดอะไรมาลูก อ่ะ แล้วก็เอาท่อนแรกมานะครับ ออกเดินทางมาอยู่บรรทัดที่2นะ เสร็จแล้วก็ ใส่เครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ ทีนี้ ที่ก่อนที่เราจะลบได้ เราต้องพิจารณาก่อนถูกไหม อย่างเช่น 20 ลบ 30 ได้ไหมลูก นาที ตรงนี้ทางขวา
ไม่ได้
ลบไม่ได้เนอะเราก็เลยต้องยืมชั่วโมงมานะครับชั่วโมงจาก12ก็โดนยืมไปเหลือ11ชั่วโมง นะเหมือนที่เราเรียนการลบระยะเวลานะครับแล้ว20นาทีได้มา1ชั่วโมงคือได้มากี่นาทีลูก1ชั่วโมงมีกี่นาที
60 นาที
1ชั่วโมงมี60นาทีนะครับตอนแรกมีอยู่แล้ว20ก็เลยกลายเป็น80นั่นเองเพราะว่าบวกไปอีก60โอเคไหม ทันนะ เสร็จแล้วทีนี้80ก็ลบ30ได้แล้วนะครับ80ลบ30ได้เท่าไหร่ลูกตรงนี้ นาทีได้เท่าไหร่
50
ได้50นะครับแล้วก็ ชั่วโมง11ลบ9ได้เท่าไหร่
เหลือ2
โอเค ก็จะเป็น50เหลือ50นาทีแล้วก็เหลือ2ชั่วโมงนะครับถูกต้อง แล้วเราก็เสร็จแล้วเขียนตอบนะครับสมศรีใช้เวลาเดินทาง2ชั่วโมง50นาทีแบบนี้เสร็จแล้ว1ข้อ ใช้ หลักการที่เราเรียนไปแล้วนะครับบวกลบระยะเวลานะการลบก็ใช้วิธีนี้นะครับถ้าลบไม่ได้เราก็ยืมมายืม1ชั่วโมงก็ต้องได้มา60นาทีแบบที่เราเคยเรียนไปอาทิตย์ที่แล้วนั่นเองเพียงแค่มันเพิ่มเติมโจทย์ขึ้นมานะครับแล้วก็ ให้เราเขียนตอบเลขไทยเหมือนเดิมตามปกติโอเคไหมแบบนี้ทำได้ไหมครับหนึ่งข้อละ ใครสงสัยตรงไหนข้อนี้ถามได้นะ ไม่สงสัยนะครับไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับตัวอย่างที่2นะ <coughs> ตัวอย่างที่2เขาถามว่าโสภาอายุ12ปี7เดือนโสภิตนภาแก่กว่าโสภา3ปี9เดือน แก่กว่านะโสภิตนภาอายุเท่าไหร่ข้อนี้นักเรียนคิดว่าเป็นเครื่องหมายอะไรครับ
บวกค่ะ
ว่าบวกคนอื่นว่าเครื่องหมายอะไร คนอื่น บวกลบคูณหารเอาอะไรดีข้อนี้ โอเค มาดูกันนะครับ ปึ๊บ เหมือนเดิมเราเขียนวิธีทำขึ้นก่อนนะครับเสร็จแล้วใส่หน่วยของข้อนี้ซึ่งข้อนี้เป็นหน่วยปีกับเดือนเนาะเราก็ใส่ปีกับเดือนไว้นะครับ แล้วก็ต่อไป เราก็ใส่โจทย์ ตามที่โจทย์กำหนดให้นะครับอันแรกคือโสภาอายุ12ปี7เดือนใส่ให้ตรงนะ แล้วก็ โสภิตนภาแก่กว่าโสภา3ปี9เดือนนะครับแก่กว่าก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกเนาะโอเคบวกถูกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็บวกกันอ่ะทุกคนช่วยคุณครูบวกหน่อยนะ7บวก9เป็นเท่าไหร่ครับ
16ครับ
16ค่ะ
16เนาะเราก็ใส่
6 ค่ะ
16ไปเลยถูกไหมไม่ต้องทดนะครับแล้วก็12บวก3ฝั่งปีนี้ล่ะ
15ค่ะ
15นะครับก็จะได้เป็น
15 ครับ
15ค่ะ
15ปี16เดือนเนาะทีนี้เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเรียนตอนบวกระยะเวลานะครับ16เดือนมันเกินปีไปหรือยังลูก
เกินค่ะ
เกินไปแล้วเพราะว่า1ปีมีกี่เดือน
12 เดือนครับ
ปีมี 12นะครับ
2.2 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะหัก ออกจาก16หักไป12เดือนเหลือกี่เดือนลูก
4 เดือนค่ะ
เหลือ4เดือนนะครับแล้วเราก็จะมาเพิ่มให้ปีเป็นกี่ปีลูก
เดือนค่ะ
จาก 15ก็จะเป็น16ปีนะครับ
16 ปีค่ะ
แบบนี้นะ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะตอบว่าโสภิตนภาอายุ16ปี4เดือน โอเคไหม2ข้อนี้ เดี๋ยวนี้เราจะเน้นที่บวกกับลบก่อนนะครับ ใครสงสัยอันไหนไหมการบวกหรือการลบ ย้ำการลบอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูย้ายหน้ากลับไป แป๊บหนึ่งนะ โอ้ สักครู่ นี่ อ่ะการลบนะครับถ้าเป็นโจทย์ระยะเวลาแบบนี้นะเดินทางนานเท่าไหร่หรือว่าทำอะไรนานเท่าไหร่นะอย่าลืมว่าต้องเอาเลขที่เยอะขึ้นก่อนนะครับ ไม่งั้นมันก็จะลบกันไม่ได้มันก็จะงงๆนะ โอเคไหมเอาเลขเยอะขึ้นก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วถ้ามันลบไม่ได้ก็อย่าลืมยืมให้ถูกหน่วยไม่ใช่ยืมเป็น10แบบธรรมดานะโอเค มา การบวกก็ไม่มีอะไรนะครับการบวกก็เน้นไปที่การ เปลี่ยนหน่วยให้มันสวยงามสมบูรณ์เนาะถ้ามันเกินหน่วยย่อยเกินหน่วยหลักไปแล้วเราก็ หักมันออกไปเติมให้หน่วยหลักแค่นั้นเองนะครับโอเค ไป อ่ะ หยิบแบบฝึกหัดมาดูซิ วันนี้นะครับการบ้านโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะให้ทำ หน้า125นะครับมีทั้งหมด2ข้อด้วยกัน โอเคนะ ไหนลองเปิดดูเจอไหม
เจอค่ะ
โอเคมีทั้งหมด2ข้อนะครับทำเสร็จแล้วเหมือนเดิมอย่าลืม ส่ง ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มไว้ด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยใครมีอะไรสอบถามไหมโจทย์ปัญหาครั้งแรกครั้งนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็เรียนโจทย์ปัญหาต่ออีกนะครับยังเหลืออีกหลายข้อเลย โอเคไม่มีปัญหานะครู หยุดเรคคอร์ดก่อน เรียบร้อยนะครับ